คลิปแชร์ว่าลุงพลเนี่ยปักธูปกลับหัวพร้อมกับกินถ่านเข้าไปด้วย
มา
เอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไพ่อะไรครับอาจารย์บอกหน่อย
นะครับ ไม่ได้พูดเล่นอาจารย์
นี่ระวังการหลบหนีด้วยเหมือนกันเพราะว่านี่คือไพ่เด็กหนีแล้วก็ต้องดึงเอาไว้ไพ่
กำลังหนี
อันนี้คือ
นี้ก็ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ
อะไรครับ
อ๋อเล่นของ
เป็นของอีกแล้ว
เล่นของ
เขียนดาวฟอร์พินาศ
โอ้
พินาศสิ่งนี้ทำให้ทุกอย่าง ของเขาคือพังหมดเลย
มีใครเกี่ยวข้อง
น่ากลัวเนี่ยไพ่อะไร
กันไหม
เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณไสยมาทุกๆครั้งในทุกๆคำถามเลยนะคะ
เรื่องที่ ลุงพลเนี่ยพาขึ้นไปบนเขาเนี่ย
ค่ะ
พาน้องไปบูชายันหรือทำพิธีกรรมบางอย่างหรือเปล่า
ไพ่บอกไหมอาจารย์อันนี้
อันนี้มีชาวบ้านนะชาวบ้านเขาตั้งข้อสงสัยกัน
นี่
มีพิธีกรรม บางอย่างหรือเปล่า
ใช่
มา
จริงเคยมีคลิปแชร์ว่าลุงพลเนี่ยปักธูปกลับหัวพร้อมกับกินถ่านเข้าไปด้วย
ผมมีคลิปด้วยพี่
โอ้โหก็ยังขึ้นมา
มี
เอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไพ่อะไรครับอาจารย์บอกหน่อย
นะครับ ไม่ได้พูดเล่น
ไพ่อะไรครับอาจารย์
ชัญญาก็สับไพ่แล้วนะครับ โอ้นี่ค่ะ เกี่ยวแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชัญญาหยิบ7ใบ
ครับ
เพราะสิ่งที่เขาเกี่ยวจะทำเงินให้กับเขา
สายมูเตลู
จริงๆเนี่ยเขาคิดเอาไว้เลยว่า
ไสยศาสตร์
อันนี้ดูจากหน้าไพ่นะคะ
ครับอ่ะ
ครับ
ไล่มาทีละใบเลยครับอาจารย์
นี่ระวังการหลบหนีด้วยเหมือนกันเพราะว่านี่คือไพ่เด็กหนีแล้วก็ต้องดึงเอาไว้
กำลังหนี ครับ
นะคะ
แล้วก็
ถัดมา
แล้วในนี้การที่อยากโดดเด่น
นี่ อันนี้คือ
ไพ่นี้ก็ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ
อะไรครับ
อ๋อเล่นของ
เป็นของอีกแล้ว
เล่นของ
เล่นของ
ไสยศาสตร์
การซ่อมแซมแก้ไขบางอย่าง นี่ค่ะไพ่นี้ก็เป็นไพ่นั่งและนี่ก็คือนั่งอยู่บนไพ่นี้เปรียบเสมือนไพ่
นั่งอยู่บนตะปูนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือหมายความว่าไงฮะ
ดูนิ่งๆแต่เจ็บปวด
อ๋อ
ต้องการเงิน
ตอนนี้
ต้องการเงิน
เหตุการณ์ที่ตอนนั้นที่เอาขึ้นไปเพราะอะไรหรือต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับการได้เงินบางอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาคิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไพ่บวชหรือว่าเป็นการทำบุญอะไรชดเชยหรืออะไรบางอย่าง แล้วเนี่ยค่ะเป็นไพ่ที่มีไพ่พระขึ้นมา
ครับ
แต่ถามว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ไหมก็
ชัดเจน
แน่นอนไหมอาจารย์
เป็นไพ่
คำถามของเราอะนะ
คุณไสยขึ้นมา
เส้นผมของน้องชมพู่เนี่ยที่ถูกตัดแล้วก็อยู่บนรถเนี่ยนะที่ตรวจเจอเนี่ยมีการคาดเดาว่าเอาไปทำเพื่อเป็นการแบบไสยศาสตร์หรือว่าแบบบูชายันคุณไสยหรือเปล่า
ถ้าถามว่าใช่ไหมไพ่นี่เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ก็เกี่ยวข้องเรื่องความเชื่ออีกนั่นนะคะ
ครับ
และไพ่พระขึ้นมาเนี่ยพระใหญ่พระเล็กเลย ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความดีงามความดีงามถ้าถามถึงเรื่องเส้นผม บ่งบอกคือเส้นเนี้ย ทำให้ทุกอย่างเปิดเผยถูกไหมคะตามที่นี่ ไพ่มีดค่ะ
คืออะไรครับอันนี้
เกี่ยวข้องกับมีด
มีดคือการตัด
ไพ่แบกรับภาระ ถามว่าใช่ไหมไพ่ดี ไพ่ดีแล้วตอนช่วงนั้นการเงินเขาอีกแล้วเป็นไพ่แบบทั้งเหยียบเหรียญเหยียบอะไรก็ตาม มีดขึ้นมาถามว่าใช่ไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ค่ะความเชื่อเรื่องเกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ชัญญาจะหยิบอันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ถามว่าเส้นผม อ่ะสิ่งนี้เป็นยังไงคะ
ครับอาจารย์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์วิทยาการก็คือความรู้หรือเกี่ยวข้องกับตามหลักของความเป็นจริง ที่ทำให้เขา
อันนี้คืออะไรมีสีแดงๆแล้วก็มีบ้านอาจารย์ไฟไหม้เหรอหรืออะไร
เขียนว่าอะไรคะ
เขียนดาวฟอร์พินาศ
โอ้
พินาศสิ่งนี้ทำให้ทุกอย่าง ของเขาคือพังหมดเลย
อืม
นะคะซึ่งตอนนั้นกำลัง
เฉิดฉาย
ค่ะ และนี่ก็คือมีดอีกแล้ว
อืม
เฉียบคม
อ่า
เห็นมีดไหม
เห็นผาแอปเปิ้ล
ใช่ค่ะ และนี่คือการกักตัว
กักตัวโอ้โห
กักตัวโอ้โหแม่นมาก
เห็น กัก ตัวแปลว่าอะไร
เก็บ
ก็
โดนจับเหรอฮะ
นี่ค่ะหมายถึงคุก
คุกคุกคุก
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้พูดเองนะไพ่เป็นรูปคุกนะฮะ
แล้วทำ นี่คือ
หยุดนิ่งหยุดนิ่ง
ทุกอย่าง แล้วเห็นรูปอะไร
หยุดนิ่งแล้วก็เป็นรูปเขาเรียกว่ารูปศพอ่ะ รูปศพอ่ะ
รูป คนตาย
อันนี้เป็นรูปคนเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายคือ
เนี่ยค่ะแต่เขาก็ยังจะยืนการก้าง
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งคืออยู่นิ่งๆที่สุด
ครับ
ถามว่าทุกอย่างนี้คือเป็นไปอย่างนั้นคือถามว่าเส้นผมทำให้ทุกอย่าง ชีวิตเขาก็คือ
อันนี้ผมพูดตามไพ่นะครับพี่
พังหมดเลย
ดาวฟอล
นาฏนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือทุกอย่างหยุดนิ่งเลยก็คือนี่แหละค่ะหลักฐานอันนี้สำคัญเลย
<laughs> เดี๋ยวคนฟ้องผมอ่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องของป้าแตน คดียกฟ้องไปนะครับหลายคนสงสัยว่าเรื่องนี้มีใครรู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องไหม
ไม่โดนฟ้องแล้วเราเนาะ
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ถามกว้างๆแล้วก็ให้ไพ่โชว์รูปเป็นคำตอบก็แล้วกัน
ครับ
จะเกี่ยวข้องด้วยไหม
มีใครเกี่ยวข้อง
น่ากลัวเนี่ยไพ่อะไร
กันไหม
เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณไสยมาทุกๆครั้งในทุกๆคำถามเลยนะคะ ไพ่คุณไสยขึ้นมา จริงๆความสัมพันธ์ ของแหมก็ไม่ได้อยากพูดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องนอกประเด็นความสัมพันธ์คู่นี้ ก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็สั่นคลอนเหมือนกันเพราะว่าในไพ่บอกแบบเนี้ยอย่างเงี้ยกอด
คืออะไรครับอาจารย์
กับเราแล้วก็มีการหึงหวงกันแต่อันนั้นเป็นเรื่องนอกประเด็นไปฉันแค่อ่านจากหน้าไพ่
ครับ
ถามว่ามีคนเกี่ยวข้องไหม
มีไหมครับ
มีคนเกี่ยวข้องไหมครับ
ไพ่ถามว่าตัวเขาคนเดียวมากกว่า ไพ่ผู้ชาย ไพ่ผู้ชายค่ะ
สรุปว่า
ตัวเขาคนเดียว
อ๋อตัวเขาคนเดียวไม่ได้มีใครเกี่ยวข้องนะฮะ
ใช่ค่ะ